ท่านผู้ฟังผู้ชม รายการบ่านวยกั๊กนะครับ มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ จะมาคุยเรื่องสบู่ สบู่ สบู่นี้เราทิ้งได้ใช่ไหมครับ ก้อนเล็กก้อนน้อยโยนทิ้ง อันนี้ก็โยนทิ้งใช่ไหมครับ อ่า ไอ้นี่โยนทิ้ง แต่ท่านเชื่อหรือเปล่าว่า ของที่เราทิ้งนี้น่าจะกลับมาใช้นะครับ โดยการสอนลูกสอนหลานให้รู้จัก คำว่าประหยัด นะครับ ประหยัด วันนี้ผมจะมาสอน ลูกหลานของท่าน สมมุติว่าลูกหลานของท่านอาบน้ำท่านเป็นคนอาบให้อายุสองสามขวบนะครับ ในฐานะปู่ย่า เราจะสอนลูกหลานของท่านว่า เอ๊ะ นำกลับมาใช้ได้อีกหรือเปล่า วันนี้ผมจะมา สอนลูกหลานว่า สิ่งนี้น่าจะนำกลับมาใช้ใหม่ด้วยความภาคภูมิใจ วันนี้ผมจะมาสอนต่อสบู่นะครับ สบู่ที่จะโยนทิ้งแล้วยังมีค่า ยังมีค่านะครับ เราเอาสบู่ที่เราแกะกล่องใหม่นั้น เอาสบู่ที่เราโยนทิ้งนั้นกลับมาต่อ การต่อนะครับ ทำแผล ท่านก็ แข่งกับลูกกับหลานว่าระหว่างของปู่ กับของหลาน ใครจะต่อได้ดีกว่ากัน ครับ ผมทำแผลแล้วนะครับ สองแผลประกบ จะต้องเอาตัวเล็ก วางไว้ข้างล่างนะครับ ให้ตัวใหญ่ทับไว้หนึ่งคืน เสร็จหนึ่งก้อน ไอ้นี่ยังไม่แปลกนะครับ เราสอนหลานว่า โอ้เดี๋ยวนี้ เรามีต่างสายพันธุ์นะ <laughs> นี่ไง นี่ไงหลานจะชอบจุดนี้นะครับเออว่าต่างสายพันธุ์ ระหว่างเขียว กับชมพูนะครับเราก็ทำแผลแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับทำแผล ทำแผลทำแผล นะครับ ทั้งชมพูทั้งเขียว ประกบ อ่า ต่อต่างสายพันธุ์นะครับ <laughs> เขียวกับชมพูอ่าต่อ เอาตัวเล็กวางข้างล่างนะครับตัวเล็กวางข้างล่าง ให้เขาทับไว้ จนถึงพรุ่งนี้เช้า อ้าวต่างสายพันธุ์นี่มาแล้วเขียว เมื่อตะกี้นี่ชมพูก้อนใหญ่เขียวก้อนเล็กต่างสายพันธุ์นะครับ อันนี้เขียวก้อนใหญ่ชมพูก้อนเล็กต่างสายพันธุ์นี่ ประกบ พรุ่งนี้รู้เรื่อง นะอ้าวเรียบร้อย มา สมมติว่าพรุ่งนี้เช้านะครับ ต่อเสร็จ นี่ นะครับพร้อมอาบอาบได้เลยนะครับเนี่ย นี่ จากก้อนใหญ่ เอาก้อนเล็กมาต่อสบู่ก้อนนี้จะมีค่าขึ้นมาอีกทันทีลูกหลานของท่านที่ทำแข่งกับท่านนั้นเขาจะภูมิใจโอ้ตา ของผมชนะตานะตายังสวยไม่เท่าของผมนี่ จะเป็นการทำให้ตากับปู่กับย่า กับลูกหลานนะครับสนุกสนานในเกมต่อสบู่นะครับ หลังจากใช้ไปนานเข้า สบู่นั้นจะหายไปในเนื้อของตัวใหญ่ คลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe จากให้ จากบนวยเจ้าเท่านั้นพอนะครับคงจะมีคุณงามความดีไม่มากก็น้อยขอให้ลูกหลานที่เล่นเกมแข่งกับท่านนั้นจงมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ผิวพรรณผ่องใส ดังที่เรามาต่อสบู่แข่งกันนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณ